ทำไมพี่ลงคลิปช้าจังครับ ลงคลิปน้อยจัง ช่วงนี้หายไปไหน หายไปไหนคิดถึงมากเลย ทำไมไม่ลงคลิป
เอาจริงๆนะเคยมีความคิดเหมือนกันว่าอยากจะปิดช่องอยากจะหยุดแล้วพอ
จริงๆก็เราก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะเราก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะ
เยอะมาหน่อย ไม่เยอะไปคืน คันนี้เอ้ยไม่เอาคันนี้
อันนี้ที่เดิมเลยตอนแรก
ที่เดิมอ่ะ ไม่สวยละ
ครับ
ดีละ
ก็นั่นแหละมีอยู่สองคน
โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกเรา overact ครับผม
โอเวอร์แอค
ไงต่อนะ
วันนี้จะทำอะไร
วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถาม Q&A กันนะครับทุกคนก็ไม่ได้ทำมานาน
2 ปี อันนี้เราก็ให้ทีมงานคัดคำถามมาอย่างดีแล้ว
แต่เมื่อกี้ทีมงานมีกี่คนนะ
2 คน
แต่จริงๆต้องบอกว่าทีมงานก็หลักๆก็มี2คนแต่ว่าปกติก็จะมีคนช่วยอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเอสน้องนทหรือแอนนาธุรกิจครอบครัวก็ช่วยเหลือกันไม่มีใครแบบว่า อยากทำงานกับเรา คำถามแรกเลยนะ
ต้องบอกกันว่าคือคำถามที่ทาง YouTube กับ Facebook คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยจะมีซ้ำๆกันบ้างคล้ายๆกันบ้างเพิ่งน้อยใจนะถ้าเราแบบยกของใครขึ้นมาบนจอเริ่มจากคำถามแรกเลยพี่สองคนเจอกันได้ยังไง
เราเจอกันจากการที่ผมอะไปเป็นพระเอกหนังสั้นให้กับเดียโอ้พูดแล้ว
พระเอกไง
ใช้คำว่าพระเอกนะเหมือนตอนนั้นผมเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์อยู่แล้วก็ส่วนเดียเนี่ยเรียนอยู่ปี2
ปี2กำลังขึ้นปี3ก็เลยทำโปรเจกต์ขึ้นปี3เป็นหนังสั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับการเจอกันครั้งแรกจริงๆนะจากการที่แบบว่าได้แบบร่วมงานกัน
คำถามข้อ2ครับเราสองคนอายุเท่าไหร่
ปีนี้ของผมก็30
ปีนี้ผม28
28แล้ว
พี่บอลกับพี่เดียเรียนคณะอะไรเหรอครับพอดีอยากตัดต่อทำ CG
เริ่มจากผมก่อนแล้วกัน digital art สาขา computer art จากมหาลัยรังสิตครับที่ผมเรียนนะเป็นเกี่ยวกับการทำ CG แอนิเมชันวาดรูปก็จะเรียนตรงทางด้านนั้นมาเป๊ะๆ
ผมจบจากประจอมเกล้าธนบุรีหรือบางมดเนี่ยครับก็เรียนสายภาพยนตร์ movie คือมันจะมีเอกแอนิเมชันหรือแบบที่มันไปคาบเกี่ยวกับ CG แต่ว่าผมอะไปเลือกเอกภาพยนตร์เพราะว่าเกรดไม่ถึง
อ๋อ
เลยต้องมาเรียนภาพยนตร์แทนก็คือไม่ได้เรียน CG โดยตรงก็เรียนจะไปเน้นพวกเขียนบท production มุมกล้องมากกว่า
แต่คือตอนที่เรามาทำงานร่วมกันอ่ะคืออันเนี้ยเรียนเอก CG อันเนี้ยเรียนเอก production แต่ตอนทำงานจริงอ่ะเรา worse
ผมมาทำ CG
แล้วผมก็จะแบบมาเน้นเรื่องแบบตัดต่อเล่าเรื่องคิดบท
อันนี้ก็ถามว่าเริ่มสนที่จะทำ CG ตั้งแต่ตอนไหนคือของผมอะเรียกว่าตั้งแต่เด็กแล้วด้วยความที่ตอนนั้นเราอยากเป็นนักมายากล บวกกับอยากเป็นโปรแกรมเมอร์เอามารวมกันก็เลยเป็นคนทำ CG ไง เราเล่นมายากลด้วยการเราใช้ซอฟต์แวร์ตัดต่อ
อย่างเช่นแบบทำให้พี่หายตัวไปตอนนี้เลย
ตอนนี้ ยังเลยอ่ะ
ผมจะหายตัวโดยการที่เดียจะทำนะครับผม
เพิ่มงานให้ผม
<laughs> ไงดีนะ ผมจะหายตัวนะ อันนี้จะต้องมีควันขึ้นอยู่ตรงนั้นด้วยใช่ไหม
ต้องมีควัน
เออแบบ
ต้องมีควันด้วยงั้นเอาใหม่
เออ เอามีควันออกมา
ไม่ต้องเอาอันเดิมฟุตเดิมได้
อ๋อพูดเดิม
หนึ่งสองสาม ใส่ควันได้ละ
โอเค
กลับมาได้
เอาเฮ้ยมันต้อง warp กลับดิ
เอา warp กลับด้วย
เป็น CG แบบ warp กลับ
ต้องมีควันด้วยใช่ไหม
มีควันด้วย
ใส่ให้ละ
อันนี้คือมายากลที่ผสมกับโปรแกรมเมอร์ก็เลยเป็น
ใช่
CG
ประมาณนั้น
พี่บอลกับพี่เดียใครหนักกว่ากัน
ประมาณ59ลดลงมาแล้วจาก60
พี่ตอนนี้เหลือแค่56เอง
อ่ะ
ทำไมปลาต้องวางไข่
อาจจะหนัก
หนัก
สร้างช่องมาแล้วกี่ปีคะ
กี่ปี
ก็เพิ่งผ่านเดือน6มาก็ครบ6ปี
อ่า
โอแว็กเราเปิดช่องตอนวันที่22เดือนมิถุนา2015เมื่อไหร่อะ7ปีนะ
แปดแล้วต้องแปด
8แล้ว
เปิดมา6 ปีแต่พี่อยากได้3 ล้านแล้วนะ
3 ล้านเลย
อยากได้3 ล้านแล้ว
อันนี้ถามมาเยอะเลย
อืม
คำถามก็ประมาณว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราสองคนเนี่ยมาทำ YouTube หรือว่ามีใครเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจหรือเปล่า
อืม ขอตอบในมุมของแรงบันดาลใจก่อนเป็นแรงบันดาลใจที่ใกล้เคียงกันเฟรดดี้หรือว่าโครินดอร์อะไรเงี้ยต้องเรียกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจจนถึงทุกวันนี้สำหรับผมเองก็ยังถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนะถ้าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่มาทำ
อืม
YouTube อ่ะของผมก็เดียก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเป็นคนที่แบบว่าชวนให้แบบว่าผมแบบได้มาเริ่มทำ CG ด้วยกัน
ของผมก็เหมือนพี่บอลเลยก็คือมีไอดอลเป็นเฟรดดี้วองกับกอริดอร์ก็คิดมาตั้งแต่แบบว่ามัธยมอ่ะ
อืม อืม
อยากฟอร์มทีมแล้วช่วงนั้นคือในไทยนะวีอาโซเอฟเฟ่อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าใช่ใช่
พี่บี้คนไทยก็เริ่มเป็นยูทูบเบอร์เราก็อยากแบบเป็นยูทูบเบอร์บ้างแต่ว่าเราทำแบบทำหนังทำ CG แหละเราไม่ได้แบบทำแบบคนอื่นเขาอ่ะมันจะมีคนดูเหมือนฝรั่งเขาไหม
อืม เออ
เราก็อยากฟอร์มทีมจนแบบได้มาเจอพี่บอลก็คุยกัน
อืม
ก็เลยเกิดเป็นช่อง overact ขึ้นมาคำถามนี้ครับต่อจากเมื่อกี้เลย
อ่า
ชื่อช่อง overact เนี่ยทำไมถึงตั้งแบบนี้
คิดยังไงถึงตั้งชื่อช่อง overact
เขาบอกว่ามันเท่ดีคือจริงๆมันต้องบอกว่ามันเกิดจากคลิปแรกที่เราทำด้วยกันเลยนะ
ต้องบอกว่าไอ้วันที่เราถ่ายคลิปนั้นอ่ะยังไม่มีช่อง overact ยังไม่มีช่อง
ใช่
overact เลยแล้วก็เราชวนกันไปถ่ายก็คือแบบ energy กำลังเยอะอะไรเงี้ยพอเราถ่ายคลิปนั้นเสร็จใช่ป่ะแล้วเดียก็เลยแบบเหมือนดูคลิปนั้นแล้วก็พูดชื่อตรงเนี้ยมา overacting อ่ะมันมาจากคำว่า overacting แล้วแต่ว่าเราตัด ting ออก
ใช่
มันก็เลยเหลือคำว่า overact อย่างเดียวนี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าแบบ overact อะไรเงี้ยนี่คือแบบบุคลิกปกติใช่ไหมแต่พอ3 2 1 action ปุ๊บ เฮ้ยใส่อารมณ์เยอะเชียวจริงๆก็คิดชื่ออื่นไม่ออกเลย overact ต้อง act กี่ครั้ง สวัสดีครับพวกเรา Over Act ลองทายกันดูเนี่ยมาทั้งหมดกี่ act พี่เคยคิดเลิกเป็นเพื่อนกันไหมครับ
จริงๆก็ เราก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอ่ะ เป็นพี่น้องไง
แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้
เนี่ยไปตัดไฮไลท์ข้างหน้านี้โอ้โหตึ้งเลยนะ พี่ทำคลิปเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยเท่าไหร่คลิปหนึ่ง
เอาจริงคำถามนี้ก็ค่อนข้างตอบยากนิดนึงเพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละผลงานเราใช้เวลาไม่เท่ากันอยู่ที่ว่าความยากง่ายหรือว่าการเตรียมงานเยอะแค่ไหนถ้าแบบเป็นคลิปที่อาจจะแบบไม่ได้มีเรื่องของ prop เยอะเอาจริงก็ไม่กี่วัน 3-4 วันอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นคลิปที่แบบบางทีแบบเป็นคลิปสปอนที่จะต้องแบบมี prop เยอะๆหรือว่ามีการแบบเตรียมงานเยอะๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะต้องมีเวลาในการแบบ pre-pro เยอะมากก่อนถ่ายทำอ่ะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียม prop หา location ก็อาจจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นั่นแหละครับก็เป็นที่มาของ เดือนละคลิปจริงๆมันอยู่ที่ทีมงานด้วยแหละถ้าทีมเยอะมันอาจจะแบบว่ามีการเตรียมงานได้เร็วขึ้นไงแต่นี่คือแบบด้วยคนเท่าที่มีมันก็จะประมาณนั้น
ใครอยากสมัครสมัครได้นะ
มาลองดูความยากลำบากดู
นอกจาก YouTube แล้วเนี่ย พวกพี่ทำอาชีพอะไรอีก
ผมเป็นประธานบริษัท
ผมมีข้อ2เนี่ย พี่เดียเป็นลูกครึ่งหรือว่ามีเชื้อสายจีนญี่ปุ่นไหมก็เป็นลูกครึ่งจีนครับทำไมข้อหนึ่งกับข้อสองมัน
อ๋อ
คนละแนวเลย
อยากรู้ไงมันอยาก
อยากรู้เสริมพี่บอลอะ
รู้ จีนแต่ดูไม่จีนเนี่ย
จีนเหรอ
จีน
ไม่ดูไม่จริง คำถามนี้น่าสนใจมากทำไมทำ CG เนี่ยถึงใช้งบเยอะเหรอ
อ๋อ
แบบว่าเพราะข่าวหนังบอกว่าการทำ CG เนี่ยมันต้องใช้งบนะมันต้องมีเงิน ใช้ CG แต่ละครั้งเนี่ยเสียเงินเหรอครับหรือว่าตัวแอปอะตัวโปรแกรมที่ทำมันเสียตังค์แล้วก็พวกที่เราแอปที่เราใช้เนี่ยคืออะไร
ไล่ตอบจากโปรแกรมก่อนโปรแกรมที่เราใช้ส่วนมากก็จะเป็นของ Adobe ที่มีโปรในการตัดต่อ After Effects ในการทำแบบว่า CG ต่างๆนะ
Photoshop Retouch เนี่ย
ถ้าแบบโปรแกรมที่เน็กขึ้นไปหน่อยการทำ 3D ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของมายาแต่ว่าของเราเนี่ยมีหลายคนถามมาเหมือนกันอันนี้ตอบเผื่อไว้นะครับใครที่ไม่รู้ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้นุกพวกโปรแกรมแบบ
ใช่มีคำถามหนึ่ง
แล้วก็อยู่ในส่วนถัดไปโปรแกรมพวกนี้เสียตังค์ไหมเสียตังค์นะครับถ้าเมื่อก่อนแพงมากลิขสิทธิ์แต่ละโปรแกรมแพงมากแต่ว่าโชคดีที่ณปัจจุบันเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงนักศึกษาคนทำงานอะไรเงี้ยก็จะแบบมีการผ่อนจ่ายแบบเป็นรายเดือนรายปีทำไมใช้ CG ถึงต้องใช้เงินนะครับถ้าตอบแบบเมื่อก่อนแล้วกันผมเรียน4ปีมันเป็นวิชาชีพอะนึกออกป่ะมันเป็นค่าใช้จ่ายของแบบค่าวิชาชีพเสียไปกับมันแล้วก็เวลาในการทำงานมันก็เหมือนเป็นงานกรรมกรอย่างหนึ่งว่ามันเป็นงานก่อสร้างชนิดหนึ่งอะก่อสร้างในโปรแกรมอะมันไม่ใช่ว่าใช้คนคนเดียวแล้วมันจะเสร็จทันเวลาได้มันต้องใช้แบบเป็นจำนวนคนมหาศาลใช้อุปกรณ์คอมนะครับผมในการที่จะทำงานอะไรเงี้ยเหมือนเดียทำ CG ที่ทุกคนได้เห็นในหลายๆคลิปที่แบบเอ้ยเดียทำอ่ะมันก็คือเป็น scope CG ของคนคนหนึ่งที่สามารถทำได้แต่ว่าพอมันเป็นหนังฟอร์มยักษ์อย่างพวกแบบ Marvel หรือว่ามี CG ใหญ่ๆเขาไม่ใช่ใช้ production เดียวนะคือช็อตที่เขาทำในหนังเรื่องหนึ่งอ่ะเขาใช้หลายสตูดิโอมากในการทำหนังเรื่องหนึ่งให้มันทันเวลาในการถ่ายเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่มันจะต้องใช้ทุนและเวลาในการทำ CG สูง นะครับ
อืม
ใครอยากรู้แบบก็มาลองฝึกงานกันดูได้
น้องคนหนึ่งถามว่าแบบช่วงนี้ทำอะไรกันเราเป็นยังไงบ้าง
เดียทำอะไรบ้าง
ผมก็เล่นเกม
เล่นเกม
อืม
เล่นเกมอะไรบ้างเนี่ยน่าจะมีคนถาม
ตรงนี้ก็มีRagnarok
แรงล็อก
ROX ครับผมเพิ่งสปอน
อ่า ดูได้นะยังไม่ดูดูได้
ครับผม แล้วก็เล่นอีกเกมหนึ่งก็ Valorant
Valorant อันนี้ก็สปอน
อันนี้ก็สปอนนะไปดูได้
ส่วนมากก็จะโดนสปอนตกตอนเกมไหนอยากจะแบบว่าให้พวกเราเล่นก็ <laughs> เข้ามาเป็นแบบว่าผู้สนับสนุนได้ทำเก่งแล้วก็เล่นเก่งด้วย
แล้วของพี่อ่ะช่วงนี้
เอาของพี่เหรอช่วงนี้ก็มีเล่นเกมมีเล่นเกมมีเล่นเกมเหมือนกันเกมที่เล่นก็ Valorant Valorant ของพี่ก็จะแบบมี Overwatch บ้าง
สรุปคือเล่นเกมทั้งคู่
มีอีกอันหนึงมีอันหนึงจริงก็คือแบบทำสตูอยากให้แบบว่ามันเสร็จก่อนสิ้นปีอะไรอย่างนี้ก็บ้านเบี้ยวนั่นแหละครับสตูแรกนั่นแหละแต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบบ้านเบี้ยวไปแล้ว
อืม
ก็ถือว่าแบบเป็นจุดสตาร์ทนะครับเป็นจุดสตาร์ทเล็กๆหรือใครมีกิจกรรมอะไรอยากให้พวกเราไปทำก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะเผื่อแบบว่าจะได้พาเดียออกจากหน้าจออะไรเงี้ยพี่ๆชื่ออะไรกันบ้างครับแล้วพี่ๆจะไปอวกาศได้หรือเปล่าผมชื่อเดียครับ
พี่บอล
อ๋อ ผมชื่อบอลครับ
ครับผมเจเดียครับไปอวกาศได้ไหมอาจจะได้
ทำยังไงให้ดังครับ อืม ดังแหละ
สวัสดีครับน้องเดียผมเป็น FC กับน้องเดีย วงเล็บของบอลด้วยผมชอบข้อนี้มากเขาถามว่าเวลาท้อเนี่ยเวลาหมดไฟในการทำงานเนี่ยเราทำยังไงถึงจะไปต่อได้ผมให้พี่ตอบกัน
อ่า เอาชอบไม่ใช่เหรอหมดไฟเหรอสำหรับผมเองผมเป็นคนที่รู้สึกสนุกกับอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายเพราะฉะนั้นค่อนข้างจุดไฟได้ด้วยตัวเองถ้าท้อจริงๆน่าจะเป็นเรื่องที่มันมาจากความคาดหวังไอเดียมันเกิดขึ้นรอบตัวเราอะไม่ว่าจะเห็นอะไรมันก็จะแบบว่ามีไอเดียที่มันผุดขึ้นเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเรา burnout อะถ้าเราเบื่อมากๆก็เล่นเกมพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่
เหมือนถามคนหมดไฟอยู่แล้วถามว่าจริงๆคล้ายๆพี่บอลครับตรงที่ว่าเราสามารถสร้างไฟด้วยตัวเองได้จริงเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีที่แบบอ่ะถ้ามันหมดแล้วล่ะแล้วเรารู้สึกว่า
อ่าฮะ
จุดเองไม่ติดเราทำยังไง
อืม
สำหรับผมก็คือเป็นเรื่องของคนรอบข้างแหละเอาตัวเองออกไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอีกแบบนึง
อ่า
จากที่เราแบบอาจจะอยู่บ้านอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้ทำอะไร
อืมอืมอืม
เราลองแบบอ่ะออกไปหาอะไรทำบ้างข้างนอกไปหาเพื่อนหรือลองไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่เราอยากไป
อืม เหมือนเราหมกมุ่นอยู่กับบางจุดที่เราแบบนึกไม่ออกอะ
อืม
ที่เราเครียดจัดๆอะเราก็อาจจะเอาตัวเองอะออกมาจากตรงนั้นอะไรเงี้ยเหมือนถ้ามันเป็นปัญหาก็มันมีกำแพงบานใหญ่ๆที่เราแบบไปยืนอยู่ใกล้ๆมันนะกำแพงมันก็จะใหญ่มากเราก็เอาตัวเองถอยออกมาเราจะได้รู้ว่าแบบกำแพงบานนั้นแม่งไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิด เท่ปะ
ที่ คำถามที่เรียกว่าเป็นคำถามที่คนถามมาเยอะที่สุดเลยทำไมพี่ลงคลิปช้าจังครับพี่ติดปัญหาอะไรหรือเปล่าลงคลิปน้อยจังช่วงนี้หายไปไหนหายไปไหนครับทำอะไรในช่วงโควิดทำไมหายไปถึง2เดือนคะทำไมไม่ลงคลิปเลยลงเดือนละคลิปที่พี่ไม่ค่อยลงคลิปเนี่ยเพราะว่าโควิดเลยไม่สามารถถ่ายทำได้ใช่ไหมครับหายไปไหนคิดถึงมากเลยทำไมไม่ลงคลิป
อืม อืม ทำไมถึงหายไปครับทำไมไม่ลงคลิป
เล่นเกมอยู่ คำถามที่จริงจังมาก
เอาจริงพวกเราก็ได้เห็นถึงปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้แบบว่าพูดคุยกันปัญหามันต้องบอกว่ามันก็ในหลายภาคส่วนเนาะที่มันเกิดขึ้น
ใช่
ทั้งปัญหาในฝ้าของผมด้วยแล้วก็ในฝ้าของเดียด้วยที่แบบว่ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันในช่วงเวลาปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งที่เกิดขึ้นสภาพแวดล้อมก็มีส่วนเช่นแบบว่าเรื่องของโควิดในการถ่ายทำอะไรเงี้ยก็เป็น
ใช่
point หนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาหลักปัญหาหลักๆก็อันนี้เดียจะเล่าก่อนไหม
ต้องบอกเลยว่าถ้าถามว่าเพราะโควิดด้วยไหมมันก็มีส่วนคือปัญหาของผมนะมันเริ่มจากที่โควิดเข้ามาเลยตั้งแต่ช่วงนั้นอ่ะเราห่างกันมากขึ้นถูกไหมแล้วก็มีการทำคลิปที่ไม่เท่าเดิมเนื่องจากว่าเราไม่กล้าออกไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้พอมันเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดความชินของสำหรับผมนะเราไม่ต้องลงคลิปถี่เราลงเท่านี้ก็ได้เพราะโควิดก็เพราะว่าโควิดพอมันมาถึงช่วงที่แบบมันเริ่มคลายแล้วผมก็รู้สึกว่ามันยังติดมาอยู่ที่แบบความขยันหรือว่าไฟในการทำงานอ่ะมันหายไปตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วสั่งสมมาเรื่อยๆจนทำให้ผมอ่ะไม่กระตือรือร้นซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ไปกระทบพี่บอลด้วย
ในส่วนของผมเองเนี่ยเราได้ยินจากเดียแหละว่าช่วงนี้ผมแบบไม่ค่อยมีไฟเลยเราก็จะรู้สึกว่าการทำงานคู่กันแล้วเฮ้ยเราจะสนุกไปคนเดียวหรือว่าเขาจะสนุกกับสิ่งที่เราคิดอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราไปเล้าเขามากๆเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะแบบโอเคไม่โอเคอะไรเงี้ยผมไม่ได้กล้าแบบเหมือนมาคุยกับเดียตรงๆเอ้ยว่าตอนนี้แบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเราไม่ได้คุยกันตั้งแต่ปีนี้มาผมอะทำสตูเยอะแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับการแบบว่าการทำสตูดิโออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ concentrate ไปในผิดจุดแบ่งเวลาไม่ได้ทำไม overact เริ่มลงคลิปช้ามีแต่คลิปสปอนนะครับมันเหมือนกับเกิดจากการที่เราคุยกันน้อยลงแล้วก็แบบเราไม่ได้แบบว่าโฟกัสว่าเป้าหมายมันเป็นยังไงตอนนี้เราก็ได้ทิศทางจากการแก้ไขปัญหามาแล้ว
งั้นก็มีคำถามหนึ่งต่อได้เลยเขาถามประมาณว่าเป้าหมายเราอะข้างหน้าคืออะไร
เป้าหมายที่อยากให้มันเกิดขึ้นก่อนแล้วกันนะเป้าหมายแรกก็คือทำให้กลับมา
อืม
on คลิปได้สม่ำเสมอในทุกๆเดือนนะครับแล้วก็สร้างทีมกลับมาใหม่อันนี้คือเป้าหมายที่สั้นที่สุดอย่างที่2คืออาจจะมีโอกาสในการที่แบบว่าได้ทำซีรีส์บ้างหรือหนังบ้างอะไรเงี้ยปีหน้าเราแบบสร้างสักแบบ2ล้าน sub ไหมตอนนี้เรา2ล้านใช่ไหมสิ้นปีหน้าเราแบบ4ล้านเลยอะไรเงี้ย
เอางั้นเลย
แบบมาทีเดียวแล้วก็แบบขึ้นเรือดำน้ำทะยานขึ้นเลย
เดือนนั้นมัน
เอา แย่แล้วไหนๆอีกนิดนึง
อืม
ก็อยากจะแบบว่าได้บอกกับแบบหลายๆคนเชื่อว่าแบบมีหลายๆเจนที่เกิดขึ้นในการดูช่องเราอะไรเงี้ยอาจจะทันตั้งแต่เจนแรกเจน2ที่พี่ออกแบบไปอยู่เดอะสกาแล้วก็เดียทำต่อเองแล้วก็กลับมารวมกันอะไรเงี้ยแบบมันมีอันนึงที่อันนี้แบบว่าเป็น point ส่วนตัวนะก็แบบอยากได้ชัดเจนตรงนี้นิดนึงก็คือเฮ้ยเห็นผลผมทำช่องบอลทูบีบอลทูเพย์คือจริงๆอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าแบบผมก็คือแบบโอแวคคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นคนที่แบบสร้างช่องด้วยกันมากับเดียอะไรเงี้ยในการที่แบบผมกลับไปทำช่องบอลทูบีบอลทูเพย์มันก็เหมือนกับแค่ได้ถ่ายทอดไลฟ์สไตล์บางมุมที่เป็นของตัวเองจากฟากของเราอะไรเงี้ยเท่านั้นเองนะครับตัวตนของผมมันก็คือแบบมันก็คือ overact แหละเพราะมันเกิดจาก overact มาแค่รู้สึกเหมือนแบบทุกๆคนแบบยังไม่ ยังไม่ได้แบบรู้สึกถึงเราใน overact คือแค่รู้สึกว่าแบบอยากจะบอกว่าเอ้ยเราก็เป็นคนที่ทำ overact มาสร้าง overact มาเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
คือจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าคนที่ดูเราจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่าพี่บอลอ่ะกลับมา2 ปีแล้วนะ
2 ปีแล้ว
แต่คนที่พี่ไปเจอหรือคนที่พี่ไปเห็นคอมเมนต์เขาว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดูคลิปแล้วเหรอไม่ดูคลิปโอเวอร์แล้วอ่ะแล้วเขาก็เลยไม่รู้ไงว่าพี่กลับมาแล้ว พี่อาจจะไปเจอตรงนั้นมาแต่ถ้าเชื่อว่าคนที่ตามจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่าพี่บอลอ่ะเป็นพี่บอลโอเวอร์อยู่เขากลับมาตั้งนานแล้ว อ๋อคำถามสุดท้าย
ใช่คำถามสุดท้าย
เขาถามว่า7 ปีแล้วนะยังไม่ออกอีกเหรอ
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เอาจริงๆนะเคยมีความคิดเหมือนกันว่าอยากจะปิดช่องอยากจะหยุดแล้วพอคือแบบคิดว่าไปต่อไม่ได้
ช่องไหนพี่
บอลทูบีบอลทูเพย์คือมันหลายช่องเกินมันเยอะมากอะไรเงี้ยคนดูก็สับสนอะไรเงี้ยเลยคิดว่าอยากจะปิดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
สรุปคือไม่ได้ปิดโอเวอร์
ไม่ได้ปิดไม่ได้เกี่ยวกับแว็กอยากจะปิดสักช่องใดช่องหนึ่งอะไรเงี้ยจะได้มาทำน้อยหน่อยจริงๆอันนี้จบแล้วนะ
นั่งดูอะไรกันอะ
จบแล้วก็มีที่กด sub ตรงไหนก็มันอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วก็คลิปเก่าๆ แต่ก็เชื่อนะว่าแบบ ยังมีคนไม่กด sub